สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยนะครับผมฮานอยรวมของวันที่ 30 ธันวาคม 2567 เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดแนวทางต่องวดของวันที่ 31 ธันวาคม 2567 นะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะดูตัวเลขผลสรุปเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครเขานะครับผม ขอทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยครับ นะครับผม เลขนาคราชฮานอยรวมนะครับ สูตรนี้ก็เดินทางมาแล้ว 36 วันนะครับผม ไม่หลุดเลยนะครับ เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งตัวรูดและตัวเจาะนะครับผม เข้ามากเข้าน้อย นะครับผม นะครับ แตกต่างกันไปแล้วแต่วันนะครับผม แต่ก็ไม่เคยหลุดเลยนะครับผม นะครับ ก็เดินดีครับผม นะครับ วันที่ 30 ธันวาก็เดินมา 36 วันนะครับผม สถิติสูตรนี้นะครับผมเลขราชวางลงนะครับ 2 ปีนะครับผมหลุดแค่ 4 ครั้งก็คือ 4 วันเท่านั้นนะครับผมที่ตัวรูดไม่เข้าแล้วก็ตัวเจาะไม่เข้า นะครับผม นะครับ พูดเพื่อให้ FC ได้รู้ว่าการทำสถิติเช่นนี้นะครับผม มีประโยชน์อย่างไรนะครับผมนะครับ แต่ไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมาเลขใดจะออกนะครับ นี่คือว่าไปตามสูตรนะครับว่าไปตามสูตรและการทำสถิติให้ชมนะครับ เอาละครับทีนี้นะครับ ตัวเลขตัวรูดนี้นะครับผมพร้อม 15 คู่เจาะนี้นะครับ โซนนี้นะครับตัวรูดและ 15 คู่เจาะนี้นะครับผม สามารถนำไปใช้งานได้นะครับผม กับหุ้นรอบโลกตลอดทั้งวันนะครับตลอดทั้งวันนะครับผมตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันดึก นะครับ โดยใช้ตัวรูดนี้นะครับเป็นตัวเด่นนะครับแล้วก็ใช้คู่เจาะเหล่านี้นะครับ แต่เลขราชนะครับใช้ ทั้งหมดนี้นะครับ มาทำให้ดูแค่เฉพาะ5ฮานอย นะครับ ที่ทำเฉพาะ5ฮานอยนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เลขราชว่างนะครับแล้วก็ผลของเขาออกใกล้เคียงกันนะครับจึงทำสถิติให้ดูแค่5ฮานอยเท่านั้น แต่สามารถนำไปใช้กับหุ้นรอบโลกได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นยันดึกเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับผมเราก็มาดูครับผม เลขราชวางรูดไว้นะครับผม678นะครับ678เข้าไหมเข้าไม่เข้าอย่างไรเข้ามากน้อยอย่างไรเรามาเช็คกันเลยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับผมนะครับ เข้าดูตัวรูดก่อนนะครับเอา6ครับ6มานะครับมาเช็ค6ไม่มีนะครับผม6ไม่มีนะครับเมื่อวานตัวรูดไม่มี6นะครับ ขออภัยด้วยครับผม FC 7ครับผม7มี1มี2มี3นะครับ7เข้ารูด3ครั้งนะครับผม8ครับ1 2 3 8มารูด3ครั้งนะครับ เท่ากับ5ฮานอยนะครับตัวรูดเราเข้าไปทั้งหมด6ครั้งนะครับ6ครั้ง นะครับถึงแม้จะหลุดไป1ตัวแต่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมในจำนวน6ครั้งนี้ก็นะครับผมปิดประตูการขาดทุนนะครับผมนะครับถือว่าเดินดีนะครับ ส่วน15คู่เจาะนี้นะครับผมใช้ได้ตลอดหุ้นทั้งวันนะครับ แต่ใน5ฮานอยเลขราชเน้นให้นะครับ6คู่1 2 3 4 5 6นะครับ6คู่นี้นะครับวันนี้นะครับ ก็เข้าไปนะครับผมที่71นะครับ71ฮานอยปกตินะครับผม นะครับตัวเน้นนี้นะครับเป็นการนะครับผม ลดการลงทุนนะครับผมแต่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดานะครับให้ยึดไปที่15คู่เจาะนะครับแล้วนำไปนะครับวิเคราะห์นะครับร่วมกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นที่ท่านให้นะครับผม ให้ ตัวเลขหุ้นเฉพาะนะครับหุ้นเฉพาะนะครับผม นะครับผมเพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าแนวทางนั้นเดินทางมาถูกแล้วนะครับผม ก็มาดูครับผม นะครับ15คู่เจาะนี้เข้าไปกี่คู่ครับ เข้าไปที่นะครับผม90นะครับผม90ตรงนี้นะครับผม เข้าไปที่ เฉพาะกิจล่างนะครับ เข้า71นะครับผม ปกติบนนะครับตรงนี้นะครับผม นะครับ เข้าคู่เน้นด้วยนะครับ เข้า87นะครับผม ปกติล่างตรงนี้นะครับผม เข้า3คู่เจาะกับ6ครั้งนะครับตัวรูดนะครับ ก็เข้าดีอย่างต่อเนื่อง ก็นะครับสูตรนี้ก็เดินทางมา36วัน วันที่31นี้ก็จะเป็นวันที่วัน37วันนะครับ มาดูครับเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ ของวันที่31นะครับสำหรับฮานอยนะครับ เลขนาคราช นะครับ37วันนะครับ ฮานอยนะครับผม วันนี้เป็นวันสิ้นปีนะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่านะครับผม ขอส่งท้ายปีเก่านะครับปี 67 ต้อนรับปีใหม่ปี 68 ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตครับผม กับ ทุกๆท่านครับผม นะครับปรารถนาสิ่งใดต้องการสิ่งใดก็ให้มีความเป็นมงคลสิ่งดีๆเกิดขึ้นครับผมนะครับ วันนี้เลขราชวางรูดไว้456นะครับผม456นะครับผม นะครับก็มี 45 46 47 48 49นะครับ นะครับ 56 57 58 59นะครับ 89 67 68 69 78 79ครับผม นะครับ เลขราชทำคลิปนะครับผม นะครับ ทำคลิปอวยพรนะครับผมอวยพร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมยังไงเข้าไปชมด้วยนะครับเพื่อความ เป็นสิริมงคลนะครับและทำความรู้จักกับเลขราช และเป็นการขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มไลน์และก็ FC ที่ นะครับกดติดตามช่องเลขราชอยู่นะครับผม นะครับ พร้อมทั้งกล่าวคำว่าขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับผม ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ ขอให้ได้รับนะครับ ขอให้รับแต่ ความสุขความเจริญนะครับความสมหวังความสำเร็จทุกประการนะครับผมตลอดปีและตลอดไปนะครับผม ในปี 2568 ที่จะถึงนี้นะครับผม ขอทุกท่านโชคดีรวยๆทุกท่านนะครับผมนะครับ ในไลน์กลุ่มก็เข้าฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เข้าไปชมแล้วก็ทำความรู้จักกับเลขราชนะครับผม เจตนาจุดประสงค์เป็นเช่นไรนะครับผม นะครับ เลขราชเน้นให้นะครับผม48 57 59นะครับผม68 67นะครับผม แล้วก็45นะครับ เน้นให้6คู่นะครับผม เอาละครับผม FC แคปหน้าจอไว้นะครับผม ท้ายนี้นะครับผมเลขราชขออวยพรทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ